มันกินมันมานะว้าว
ไม่ครับ
ไอ้ไรที่กินมันนะตัวตอมนู่นนะ ว่ารถมึงมันกินมันไหม
ไม่กินมันลงจะเติมแก๊สกับติดแก๊สเนี่ย
ติดแก๊สแล้ว
ครับ
วิ่งเร็วแล้วนะ
วิ่งเร็วครับเรียกว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผมเถอะนะ
โอ้มันวิ่งเร็ว นี่เมาได้ไหมรถนะ
bye bye กับ bye bye ยายไกลแรงแต่ว่าน้องรถมันก็แล้วนี่ มองไปไกลๆผมไม่แน่ใจแต่ว่า เตรียมที่แยกกันดามันนั่น bye bye เอาตาไปที่แยกกันดามันนั่น bye bye ที่ว่าออกจากกวนคุณว่าหลงเลยลงน้ำ bye bye ถึงที่แยกกันดามัน bye bye
อ๋อเดินว่ากูกันนั่น อย่าไปเปรตรถมันเลย ตึงรัชดากำนู่นเลย ร้อยรถของ ขับไปป่าเด็กไม้กูคนหนึ่ง
หารอเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องรถก่อน แก่แล้วลูกแก่แล้ว
แกติดเลยวะ
แก่ลุงแล้ว
อ๋อ ไปป่าดอย
เดี๋ยวใจตาจ่าจ้าอ่ะมาตัน
เน่งตีบุเราว่าช่วย กูแต่งงานแกกับเคยน้องดาวเรื่องไหมนี่ มันจะกี่วันนี้แล้วนี่ น้องดาว น้องดาวกะ
ค่ะ
น้องดาวไปงานแต่งงานพี่ทองไหม
ตายแล้วพี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ไอ้ยามีพ้นแกว่ามีพ้น จริงว่ากูแต่งกับมันเดี๋ยวมันโรตีเดี๋ยวมันจะมันโรตี เอาแล้วแต่งดูเจ้าเจ้าไปโรตี มันแต่งกับกูก่อนอ้าว ก็แต่งที่คนเลยแต่งเจ้าบ่าวคนไปแต่งเจ้าเจ้าเรา นั่นไม่ใช่โรตีนะกูแต่งกันมัน คนไหนตกกำลงไม่ใช่บักนอนเราว่ะ ได้ลำมันนะ
พี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ครับ
แต่งวันไหนอ่ะ
ไม่กี่วันนี้ครับ
ตายแล้ว พี่ชายของน้องจะแต่งงานแล้ว
เย้
ผู้หญิงคนนั้นใครที่มันโชคดีเหลือเกินไอ้จ้า
ใจเหล่านั้นวะ ได้เมียแล้ว
น้องร้องไห้พี่ทองจะแต่งงาน
น้องอย่าร้องไห้เนาะ น้องร้องไห้เสียใจเนาะ
น้องซาบซึ้งจนดีใจค่ะ ต่อไปนี้น้องจะไม่ ต้องเห็นพี่ทองอยู่คนเดียวแล้วพี่ทองจะมีคู่
ไม่กับคือปีแต่งงานแต่ไม่ใช่คนไกลนี่
คนแถวไหนอ่ะ
คนประเนี้ย
แต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ไม่กับ ไอ้อันไม่ใช่แต่งกับไอ้น้องเปล่า อย่ามัวบุ้งกูนะกูไม่จบ ปวดใจเลยคืนแจ้งแต่ยุดนิดไอ้ตองกับไปมุดอยู่ในแก้ว อย่าเปลี่ยนได้ได้ด้วย ทีนี้แกกันแต่กูแต่งงานนี่แกตื้อว่าจะได้ใหญ่โตไปเลย แต่ว่าเด็กแกใช่กูเวลาแต่งงานเสร็จกูจะทำทุกแล้ว กูไม่ได้เมียนั่นแล้วใช่ไหม นั่น ก็ทำเรื่องมั่งแกแต่งงานแค่งานเจ็ดกับกาวเลย กาว ที่เรากดไปน้อย คือข้าวเจ้าเจ้านี่ เดี๋ยวข้าวกู เดี๋ยวเจ้าบ่าวก็มาให้กินข้าวไหม นั่นเป็นเพื่อเรา ข้าวองกัน ข้าวอง แต่ตึงบอกข้าวองเลยตำรวจเหรอ ข้าวองเสร็จแล้วก็เจ้าบ่าว อาบน้ำเลย ทำไมอาบไม่ได้กัน สวยเย็นแต่โอ้งำน้ำพวกกับกูไม่อาบเลย กูแต่กลางวันก็ไม่อาบอยู่ที่ไรเอามึงวะ ฮันเลย ไม่อาบน้ำก็ย้ายนอนแก จกปลอกเล่ขี้ก้อยตีคอ ขี้มันนั่นตีคอมันเนี่ยขี้ก้อยอ่ะ ยืนในแหนงตะต้มไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องแรง อาบน้ำมึงแกแกเราสักสองกันนี่นะผมเมืองนี่ ทีนี้ผม